เต้นเฉยๆเลยเต้นเฉยๆเลย โอ้โหเก่งจังเลย <laughs> โอ้โหเก่งจังเลยเออหันหน้ามาทางนี้สิคะ อืม ครับผม
จะโมล่ะ
ไม่รู้
พี่เดี๋ยวแลกตังค์สดสามร้อยหน่อย
เล่น
มีค่าบริการยี่สิบใช่ไหม
สามร้อย สามร้อยสิบห้า
สามร้อยสิบห้า แล้วเดี๋ยวโอนให้สามร้อยแล้วเดี๋ยวพี่หักในนั้นเอาเลย